นะครับ ประกอบด้วยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และสมาคมธนาคารไทย ผมเองต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมร่วมประชุมใน Round Table ในเรื่องของโครงการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้าน งบน้ำเพื่อชีวิตขอร่วมคิดร่วมตัดสินใจ ซึ่งในการจัดในครั้งนี้จริงๆ ทางกอรเนี่ยก็ร่วมกับทางองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยนะครับ ก็วัตถุประสงค์ธรรมชาติมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ แล้วก็คุณศศิงห์นะครับ เฉลิมลาภเลขาธิการมูลนิธิ สื่อนาคเสถียร แล้วก็ดำเนินรายการโดยคุณดารินทร์ท่องอัคระผู้ประกาศข่าวช่อง ไทย พี บี เอส นะครับกกรและองค์การต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยเนี่ย ก็เห็นถึงความสำคัญของการบริหารจัดการน้ำของประเทศ
สารแจกในที่หลัง แต่ก็ก็อยากจะขอเปรยไว้เท่านั้นว่าทางองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน มีความหวังว่า งานนี้เนี่ยเมื่อมีความชัดเจนในสาระสำคัญในรายละเอียดแล้วเนี่ยเราจะมีส่วนร่วมด้วยครับ ผมก็ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ที่มาในวันนี้ แล้วผมหวังว่า จะมีโอกาสที่ได้รับฟังแล้วก็บันทึกความคิดเห็นของทุกท่านที่เป็นประโยชน์เพื่อนำสู่นำเสนอสู่ครม.อีกครั้งหนึ่ง หวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงในวิธีการทำงาน มีการเปลี่ยนแปลงในความคิดที่กำลังทำกันอยู่ เพราะความคิดของพวกเราเนี่ยน่าจะมีน้ำหนัก เราเป็นองค์กรที่ผมเชื่อว่ามีผลต่อทั้งภาคเศรษฐกิจและสังคมครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้
หลักการที่จะแก้ปัญหาเรื่องอุทกภัยภัยแล้งแต่ไม่เห็นด้วยในวิธีการ ที่ กบอดำเนินการอยู่นะครับ วันนี้ท่านเชิญผมมาคุยในเรื่อง งบน้ำเพื่อชีวิตขอร่วมคิด
ท่านเป็นนายกสมาคมทางวิศวกรรมสถานเนี่ยมองเรื่องนี้อย่างไรสำหรับสิบโมดูลหรือว่าสิบสัญญานี้ท่านปลอดประสพเคยบอกว่าจะเป็นการแก้ปัญหา
ประเทศ ซึ่งคงจะช่วยสนับสนุนโครงการบริหารจัดการน้ำ ดังกล่าวนี้นะครับ ให้สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะส่งผลต่อการขยายตัวและการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของประเทศรวมทั้งแก้ไขปัญหาทั้งน้ำท่วมและน้ำแล้ง ที่เราเผชิญอยู่ แล้วก็วิตกกังวลกันอยู่ตลอดนะครับ คอร์รัปชันประเทศไทยได้กรุณาให้เกียรติเปิดงานสัมมนาในครั้งนี้ด้วยครับ ขอเรียนเชิญครับ
ถ้าท่านเลือกผู้รับเหมาไปแล้วทำงานเอกสารเป็นรถสิบล้อเลย นะครับแล้วบอกจะตั้งคณะกรรมการมาห้าสิบคนมาอ่าน แล้วก็พิจารณาในหลักเกณฑ์ที่ว่า มีหลักเกณฑ์อยู่สามอย่างในการพิจารณาอันที่หนึ่งแนวคิด นะครับในการออกแบบ เมื่อเอากรอบเวลามาตั้งขึ้นมาเนี่ย ก็ทำงานอย่างรีบเร่งถ้าไม่งั้นไม่ทันก็อ้างว่าเวลาไม่พอนะครับอ้างเวลาไปปลอดเงินกู้หนึ่ง อ้างเวลาเรื่องน้ำท่วมอีกหนึ่ง นะครับว่าถ้าไม่รีบทำถ้าเกิดน้ำมันท่วมมาใครจะรับผิดชอบ ผมก็อยากเรียนถามกลับไปว่า แล้วถ้าทำอย่างนี้เนี่ยใช้ไปสามแสนห้าหมื่นล้านมาเนี่ย แล้วมันก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ใครรับผิดชอบครับ การดำเนินโครงการที่ผิด ไม่ใช่ผิดพลาดนะเป็นการดำเนินโครงการที่กบอทำอยู่เนี่ย
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าโดย กรมโยธาธิการและผังเมืองหรือกรมอุตุนิยมวิทยาต่างๆเนี่ยดึงเข้ามา เพราะ ในใจผมเนี่ยนะฮะพอยิ่งศึกษาจากข้อมูลใจกล้านะฮะที่มาเนี่ยยิ่งตอกย้ำความเชื่อของผมใหญ่เลยว่าเนี่ยฮะของใจกล้าเนี่ยว่าเรามีเขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์สองเขื่อน น้ำไปเกือบเกินครึ่งหนึ่งของที่เป็นน้ำท่าเนี่ยแล้วก็บริหารนะครับแล้วก็ให้มืออาชีพเข้ามาดำเนินการโดยอาจจะมีคุณปลอดประสบเนี่ยคอยอำนวยความสะดวกในความการติดต่อประสานงานเนี่ยผมคิดว่าตัวเนี้ยว่าเขื่อนแม่วงเนี่ยแม้แต่ตัว อำเภอลาดยาวใกล้ๆเนี่ยก็แก้ปัญหาได้เพียงนิดเดียวบางส่วนขอให้กรมชลไปประชาสัมพันธ์ นะครับ อันนี้ชัดเจนแต่ว่าพอเข้าไปสู่ในงบ สามจุดห้า แสนล้านเนี่ยนะฮะเขื่อนแม่วงก็ถูกบรรจุเขื่อนแก่งเสือเต้นก็ถูกบรรจุอยู่ผมก็ต้อง
เขื่อนเนี่ยเขาก็มีการศึกษาอยู่ตั้งหลายที่ แล้วก็หลาย ๆ อย่างนี่ก็มีอยู่แล้วไม่ไม่ชัดเจนเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้าง อ่างอ่างเราให้กำหนดสมมติว่าสิบเจ็ดอ่างในโมดูล เอ หนึ่ง ผมผมจำไม่ได้กี่อ่างนะก็ให้ไปเลือกมาซิว่าอ่างไหน มันเหมาะสมกำหนดวงเงิน จี เอ็ม พี นี้แล้วไม่จัดลำดับ นะอะไรก่อนอะไรหลังต้องจัดเพราะมันมีผลต่อดอกเบี้ยถูกไหมฮะมันมีผลแน่นอนนะครับ ราคางานเปลี่ยนไปประสิทธิผลโมดูลย่อมเปลี่ยนไป นะ อันนี้คือคือสิ่งที่คำถามจากภาคประชาสังคมนะฮะเมื่อกี้คุณนรินทร์ก็ได้ได้กล่าวย้ำนะว่า